สวัสดีครับเช้าวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2565 ครับเพื่อนๆวันนี้ผมพามาดู พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมผมอยากให้เพื่อนๆเริ่มต้นจาก การดูฐานข้างด้านล่างก่อนนะครับใต้ฐานฐานสุดท้ายเห็นไหมครับจะมีการเขาเรียกปิ้นของเนื้อหรือว่าของการกดพระนะครับจะมีการม้วนปิ้นขึ้นมา แล้วก็อันนี้สันนิษฐานได้ว่า พระเก๊ไม่มีครับพระเก๊นี่จะตัดเรียบติดครับติดขอบฐานชั้นล่างเลย ส่วนต่อมาครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป ดูความเป็น พระแท้เนี่ยมันจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการผลิตนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่า ถ้าดูให้ดีก็จะมีขอบพิมพ์ถูกไหมครับมีขอบพิมพ์เสร็จก็จะมีมวลสารชัดเจน ทั้งเขาเรียกอะไรทั้งแท่งก็จะเป็นอะไรที่เป็นเนื้อหาเดียวกันไม่ใช่มีเฉพาะผิวหน้ากับผิวหลังแล้วตรงกลางขาววักเงี้ยก็ เพื่อนๆ ก็คิดดูก็แล้วกันครับ ข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้ครับส่วนที่จุดดำๆนี่จะเป็นส่วนที่ยุบลงไปของมวลสาร บางตัวของสมเด็จพระจารย์โตซึ่งว่ากันว่าใช้หลายตัวนะครับมีกล้วยหอมมี หลายอย่างเพราะฉะนั้นในเมื่อมันมีหลายอย่างมันก็จะมีบางตัวที่ไม่เหมือนกันในเมื่อมันไม่เหมือนกันมันจะมีบางตัวที่ย่อยสลายหรือยุบลงไปได้ ฝั่งทาง ด้านข้างก็จะเห็นความแน่นนะครับเพื่อนๆมีความแน่น มีร่องรอยของการปิแตกแต่เป็นปิแตกแบบรากผักชีหรือปิแตกโดยทั่วไปไม่ใช่แตกแบบดินระแหงอันนี้ไม่ถูกนะครับอันนี้เป็นการแตก แต่ไม่สามารถจะเอาเส้นด้ายหรือเส้นผมเนี่ยผ่านเข้าไปได้ด้านล่างก็จะเป็น ด้านล่างอย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่าด้านล่างนี้จะเป็นส่วนของการปิ้นขอบขึ้นมาอันนี้ไม่มีในพระปลอมครับ ไม่มีในพระ ที่มีเนื้อหาไม่ถึงจะไม่มีแบบนี้ ส่วนด้านหลังเนี่ยครับเพื่อนๆด้านหลังผมให้ดูครับด้านหลังนี้ก็เป็นความงดงามของพระสมเด็จวัดระฆังโดยตรงเลยก็จะประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูวัดระฆังอยู่เป็นประจำก็จะเห็นว่า ภาพของเป็นหลังเรียบ พื้นฐานสยบพิสดารแบบนี้ก็จะเกิดกับทุกองค์พระที่เราเห็นนะครับ ส่วนคราบแดงๆนั้นผมอนุมานแล้วว่าเป็นน้ำมันตังอิ้ว ซึ่ง ระเหยจากข้างล่างขึ้นข้างบน ลักก็จะเป็นด้านหน้านี้พระองค์นี้มีการลงรักนะครับมีการลงรักเราจะเห็นว่าคราบรักเนี่ย เป็นรักบางๆที่ซึมลงไปในเนื้อพระ ไม่เหมือนรักสมัยนี้นะครับที่เพิ่งทาใหม่ๆแล้วหนาจะ ปลายของรักเนี่ยจะกระดกขึ้นก็คือว่า พร้อมที่จะล่อนจากองค์พระอันนี้เป็นรักรุ่นเก่าการจุ่มรักรุ่นเก่าเนี่ยจุ่มเพื่อรักษาหน้าพระเพราะฉะนั้น รักเนี่ยจะซึมลงไปในองค์พระ อันนี้ดูให้เห็นความแตกต่างก่อนนะครับ รักเนี่ยจะ ซึมลงไปในองค์พระแล้วเป็นเนื้อเดียวกับองค์พระแทบไม่มีส่วนต่างปลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ